ก็ขอสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ผมพามาย่านเก่าแก่อีกย่านหนึ่งเด้อครับที่กรุงเทพ ก็คือย่านตลาดน้อยพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเด้ ชาวต่างชาติมาหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่ง สำหรับในอดีต พี่น้องคนใดเคยมาอาศัยอยู่ย่านตลาดน้อยในปัจจุบันก็อาจสิจำบ่ได้เด้พี่น้อง พูดเบิง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนักท่องเที่ยวหลายหลาย ในสมัยก่อนพี่น้องตลาดน้อยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวจีนที่ย้ายมาจากฝั่งกรุงธนบุรี ตั้งแต่พุ่นละสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งก็บ่มีแต่ชาวอันจีนเด้พี่น้อง ก็ยังมีชาวมุสลิมโปรตุเกส และก็ชาวตะวันตกกลุ่มอื่นๆนำ มาตั้งรกรากอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน ที่ผมพาพี่น้องย่างเข้ามานี่เขาเอิ่นว่ากำแพงกราฟฟิตี้เด้อพี่น้อง ก็เป็นสถานที่ที่เคยมีการจัด กิจกรรมที่ชื่อว่าบุกรุกสตรีทอาร์ต เทศกาลศิลปะข้างถนน ตอนนั้นก็มีศิลปินมากมายจาก ทั้งไทยและก็ต่างชาติเข้ามาร่วมสร้างผลงานไว้มากมายพี่น้อง สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ลงบนกำแพงผนังตึกและสถานที่ต่างๆแต่ละภาพถือว่าสวยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากครับ ตอนนี้ก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับพี่น้อง ย่างไปก็มีร้านกาแฟร้านอาหาร เฮ็ดให้ตลาดน้อย คึกคักมีสีสันเลยครับ นี่เห็นบ่พี่น้องแล้วแต่ผู้มักนั่นละ ลางคนก็สิว่าเลอะเทอะเด้ครับแต่สำหรับผมผมก็ว่างามครับต่างชาติเขามักเด้พี่น้อง มีทั้งฝรั่ง และก็ชาวเอเชีย นี่ มองนี้เพิ่นก็วาดภาพ ไว้ขายนักท่องเที่ยวพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นชาวต่างชาติครับมาย่าง เขาเจ้ามักงานศิลปะ การเจริญเติบโตของตลาดน้อยสามารถ เท่าความย้อนไปยังความเฟื่องฟูของท่าเรือสำเภาในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ได้พี่น้อง และการกำเนิดของท่าเรือ โปเสงของตระกูล โปฏยจินดา และกท่าเรือสำคัญอีกหลายแห่งในบริเวณท่าน้ำราชวงศ์และก็ทรงวาดอีกด้วย ตลาดน้อยในเวลานั้นก็น่าจะเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นที่ตั้งรกรากของชาวจีนฮกเกี้ยน ชาวจีนฮากา ชาวจีนแต้จิ๋ว และชาวจีนอื่นๆอีกหลายกลุ่ม ที่ผมพาพี่น้องเข้ามานี่ว่ามันหม่องไว้ของห้างนี่พี่น้อง อันนี้คือร้านกาแฟครับ เหมือนเพิ่นเอาอันบ้านเก่าหรือว่าโกดังเก่ามาดัดแปลงนี่ ร้านกาแฟก็อยู่ชั้นสองพี่น้อง เป็นบ้านไม้หลังเก่าๆครับ บอกง่ายๆในอดีตก็สิเป็นชุมชนเก่าๆนั่นแหละครับ ของย่านตลาดน้อย นี่ เป็นร้านกาแฟได้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิเปิดพาพี่น้องเขาไปเบิ่งครับ ภายในนี่พี่น้องแอร์เย็นฉ่ำเลย ฝรั่งนักท่องเที่ยวหลายอยู่นี่ครับ มีทั้งชาวยุโรป ชาวเอเชียครับ มากินกาแฟอยู่นี่ครับ ด้านในที่แอร์เย็นเด้พี่น้อง เพิ่นติดแอร์เห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นตกแต่งร้านแบบโอ้สุดยอดอีหลีนี่ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งด้านล่างเพิ่นเพิ่นตกแต่งบ่ว่าสิเป็นอะไหล่รถพุ่นเห็นบ่เขาท่าบ่พี่น้องแต่แม่นบ้านเฮาเขาก็สิเอิ้นว่าฮกคือดงพี่น้อง แต่ว่านี่คืองานศิลปะครับ ด้านบนชั้นสองเป็นร้านกาแฟ นี่มองจากมุมนี่เด้อพี่น้องเด้อย่างไปตามกำแพงก็สิมีรูปวาด และก็มีพวกรถเก่าๆของห้างๆของโบราณเพิ่นก็สิมาตั้งไว้ประดับครับ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องราวในอดีตของตลาดน้อยให้ฟังเด้อครับพี่น้อง ว่าช่วงแรกๆในอดีตนี่ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในตลาดน้อยเป็นชาวฮกเกี้ยน ตั้งรกรากอยู่บริเวณบ้านโรงกระทะมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ก็บ่มีการระบุขอบเขตของพื้นที่แต่อย่างใดนะครับ ในสมัยนั้นถ้าเราเข้าไปเดินในตลาดน้อย ก็สิเห็นกระทะที่แขวนไว้ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเชิงสัญลักษณ์ บาดนี้อันต่อมาพญาวิสูตรสาครดิษฐ์ หรือ จอร์จบูธ เพิ่นเป็นกัปตันเรือคนสำคัญ ได้เข้ามาตั้งรกราก ในบริเวณศรีพระยาเลยพี่น้อง และเพิ่นก็มีการใส่พื้นที่ในบริเวณเป็นอู่ต่อเรือ จนกระทั่งภายหลังการเซ็นสนธิสัญญา การค้าขายทางเรือ ก็ขยายโตออกไป ก็มีการสร้าง ห้วยจุงโล่งหรือว่า ลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ในบริเวณคลองสาน เป็นท่าเรือกลไฟแห่งแรกในประเทศไทย เพื่อค้าขายสินค้าทางเกษตร ขายพวกหนังสัตว์และก็เครื่องเทศ ยังเป็นสถานที่ตรวจคนเข้าเมืองในสมัยนั้นนำได้พี่น้อง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ย่านตลาดน้อยก็มีชาวจีนฮักกา ชาวจีนกวางตุ้งและก็ชาวจีนไหหลำย้ายเข้ามา อยู่ในบริเวณนี้หลายขึ้นครับ จนเติบโตเป็นชุมชน ตลาดขนาดใหญ่เช่น ตลาดเจ้าสัวสอนตลาดเจ้าสัวเท่ง ตลาดเจกปิน เป็นที่ตั้งของห้างร้าน และก็สำนักงานธนาคาร และก็กิจการสำคัญหลายแห่งครับ นี่ก็คือเรื่องราวของย่านตลาดน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมพาพี่น้องย่างเบิ่งนี่ บางคนก็อาจสิบ่เข้าใจเลยพี่น้องคิดว่าย่าน ตลาดน้อย เป็นหยังคือเป็น ฮกๆเป็นบ่สะอาดสะอ้าน เขาตกแต่งแนวนี้พี่น้องเพิ่นอนุรักษ์ไว้ ให้เป็นคืองานศิลปะนี่จังรถจังสิเพิ่นก็มาจอดไว้ด้านในเป็นร้านกาแฟเด้พี่น้อง เป็นร้านกาแฟเป็นห้องแอร์นั่นเข้าไปหันเป็นร้านกาแฟพุ่นเด้ บ่ได้ธรรมดาเด้ ภายในก็ตกแต่งหรูหราติดแอร์ครับแต่ด้านนอกก็สิเบิ่งเป็นเก่าๆรกๆห่างๆมันเป็นงานศิลปะเด้อพี่น้องเด้อ บางคนอาจสิบ่เข้าใจ นี่ฝรั่งเต็มเลยเด้อพี่น้องฝรั่งชาวต่างชาติมาย่างเต็ม เขาก็สิเฮ็ดเป็นทางไปแล้วก็มีงานศิลปะ ก็สิตามข้างทางก็สิมีร้านอาหารร้านกาแฟจังซี่นะ ขายของ คึกคักอยู่เด้อครับ นี่ เขาเจ้าตกแต่งเป็นแนวนี้เองครับเป็นออกแนวแบบศิลปะอาร์ตๆนะ อันนี้สำหรับคนชอบเด้อพี่น้อง คนมักอีหลีจังสิมัก แต่คนบ่มักก็สิบ่มักปานใดว่ามันเก่า นี่จังสิก็สิเป็นร้าน กาแฟกาแฟร้านอาหารพี่น้อง ตามทางเฮาย่าง เว้าง่ายๆเพิ่นเฮ็ดเป็นซอยเป็นถนนไว้สำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะครับ ก็สิมีซอยมี ทางให้ย่างทางให้ไปครับ ตามข้างทางก็สิมีขายอาหารการกินขายกาแฟครับ สำหรับพี่น้อง ที่บ่ได้มาตลาดน้อยโดนแล้วก็ เบิ่งไว้ครับนี่ก็คือภาพล่าสุด กลายเป็นหม่องท่องเที่ยวไปแล้วพี่น้องเอ้ยคึกคักอยู่เด้อครับ อาคารบ้านเลื่อนตลาดน้อย ก็ยังเป็นอาคารเก่าแก่ด้วยพี่น้อง ส่วนมากได้รับอิทธิพลจีนที่สะท้อนแนวคิดเรื่องฮวงจุ้ยครับ ก็มีทั้งลักษณะการวางผัง ที่มีลานโล่งตรงกลาง และก็เชื่อมไปยังส่วนต่างๆ ในลักษณะของ ชานเหอหยวนครับ บ้านที่มีคอร์ด ล้อมลานสามด้านซอยให้อาคารมี สุขลักษณะที่ดี จากการเปิดรับแสงแดดและก็น้ำฝน สร้างลำดับการเข้าถึงอย่างเป็นสัดส่วน คือคนจีนนะครับเพิ่นก็วางผังไว้เพิ่นเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนั่นล่ะพี่น้อง ด้านนี้ก็สิเป็นพิพิธภัณฑ์ตลาดน้อย เข้าไปเบิ่งได้พี่น้องบ่เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายวิดีโอผมก็บ่เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายถ่ายภาพได้อยู่แต่ว่าห้ามถ่ายวิดีโอนี่ล่ะด้านในพี่น้อง เสียดายอยู่ ภายในเพิ่นก็สิจัด พวกไอ้ ของเก่าของหยังให้เราเบิ่งนั่นล่ะเกี่ยวกับชุมชนตลาดน้อยนี่ล่ะ ส่วนด้านนี้ก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องโอ้ยอากาศดีบรรยากาศดีครับย่างมีเมื่อย สั่งกาแฟกินได้ ชมบรรยากาศตลาดน้อยตลาดเก่าแก่ครับ นี่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง มื้อใดว่างก็ลองมาเที่ยวเบิ่งเด้อพี่น้องย่านตลาดน้อย มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ